สวัสดีครับ มื้อนี้พาลงมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับผม มื้อนี้ลงมาโคกหนองนาของเรา เบิ่งบรรยากาศเลี้ยงงัวพี่น้อง ยามมื้อแลงครับ อากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ ครับ มีฮอดมงเมา <laughs> นี่ครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศโคกหนองนาของเราครับ มื้อนี้ พู้นนะ นี่เจ้าของงัวครับ งัว 100 ล้าน ยายเดือนพะนะ ถ้าว่า นี่ <laughs> ว่าฐานะผู้บ่าว ผู้บ่าวบ่มาว่าติ โอ้ย นายแล้วสิได้เมือล่าแล้วว่า เอาพี่น้องครับ เบิ่งครับ โอ้ น้ำบกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ น้ำบกแล้ว ตะปูมาเอาปลาแล้วพี่น้องครับ นี่ ไปครับผม ย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในเป็นจั่งใดครับ บ่ได้มาโดนแล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ ต้นอันนี้เราไม่ตายนะครับ นี่ครับ นี่ ก็ยังสวยงามอยู่ครับผม นี่ ลูกสาวเข้าไปแล้วครับ แม่เพิ่นครับ นี่ มื้อนี้พาลูกสาวลงมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ โคกหนองนาของเราครับผม นี่พี่น้องครับ นี่ ต้นยางนาก็ไม่ตายครับ สวยๆ อยู่ครับผม นี่ บรรยากาศยามแลงครับ แสงตะเว็นอ่อนๆ พี่น้อง โอ้ บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดี ท้องกว้าง ท้องทุ่งนากว้างพี่น้อง นี่ แบบนี้ บรรยากาศดีๆ ครับ บรรยากาศสวยๆ ครับผม นี่ พาบรรยากาศงามๆ พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ บรรยากาศดีๆ ครับ ต้นกล้วยก็ยังครับ ทางนี้ก็มีครับผม ปลูกเป็นนะครับ สองฝั่งนะครับ นี่ บ่ตายง่ายเด้อพี่น้องเด้อครับ ถือว่าอดทนมากครับต้นนี้ แต่ว่าน้ำป่าเฮาน่าจะบกนะครับ หลายเติบแล้วล่ะพี่น้องนะครับ สวยๆ ครับ ไม่ตายนะครับ ต้นยางนาพี่น้องครับ ใส่เสื้อเห็ดเรียบร้อยเลยพี่น้องครับ นี่ครับ มาดูครับ บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วนะครับผม นี่เป็นต้นต้องพี่น้อง นี่นะครับ ก็สิแห้งแล้งแหน่จักหน่อย บ่ใคร่ได้ลงมาพี่น้อง ค่ายากหลายอย่างครับ อันนี้ต้นบักเกี้ยงบักเพิ่นนะครับ นี่โคกหนองนาเราก็ไม่ตายนะครับ น้องเชอรีนคะ เออ น้องเชอรีนมาทำอะไรครับวันนี้
มาทำปลา
มาทำปลา <laughs> เพิ่นมาให้อาหารปลาอยู่ท่งนาพี่น้อง มา ลงมา
ปลา
มา ปลา
ลอย
เอ้ย บ่ลูก ปลาลอยน้ำเหรอคะ น้องเชอรีนจะพาไปให้อาหารปลาค่ะ นี่ครับ ของน้องนาครับ บรรยากาศดีๆ คือเก่าเลยพี่น้องนะครับ เนี่ย เป็นไงเว้ย เอ๊ะ จ้าพี่ๆ ยัง จ้าพี่ๆ ยัง จ้า มาดูปลากับเชอรีนค่ะนะลูก เข้าโรงเรียนยังไม่ถอดเลยนี่ เบิ่งพี่น้อง น้ำบกลงหลายแล้วครับ พู้นนะ มาลูกสาวลงมาทางนี้ ลูกสาวเดินลงมาค่ะ ค่อยๆ เดินค่ะ จึ้ง จึ้ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวพาลงมาให้อาหารปลาครับ เดินมาฝั่งนี้ลูก กระโดดครับ จึ้ง จึ้ง นี่ครับ เพิ่นก็สิมาพี่น้องครับ นี่ โอ้ น้ำบกลงหลายครับพี่น้อง น้ำบกลงคักนะครับ บรรยากาศ ให้อาหารปลากันครับ มาบ่พี่น้อง โอ้ มีเยอะอยู่ครับผม นี่ ครับ มันก็เริ่มนะครับ โอ้ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งปลาครับ นี่ ตอนนี้ก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องนี่ ถือว่าเอาไปต้มทำแกงได้แล้วพี่น้องครับนี่ ครับ เยอะอยู่ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ครับ ตอนนี้ ปล่อยประมาณ 600 กว่าตัวพี่น้องครับ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่บ้าง ฮอดว่า 300
มันหายไป
เอาไม่รู้แล้ว เผื่อมันลักหนี
เผื่อไปกับน้ำท่วม
เผื่อไปกับน้ำท่วมครับ สวยงามเพื่อพี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็มา โอ้ ใหญ่เติบอยู่ได้เนาะ ตัวใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวสิมื้อใดนะครับ ที่กะว่าน้ำมันลงจักหน่อยก่อนพุ้นละ น่าจะช่วงหลังปีใหม่พุ้นละพี่น้องนะครับ น่าทำสิบกเบิด เกือบบกเบิด เฮาก็สิได้มาทำการจับปลานะครับ จับขึ้นไปนะครับ ผู้ใดที่นะครับ ติดตามว่ามันใหญ่บ่นะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคือกันครับ ผมก็บ่ทันได้รู้ว่ามันใหญ่หลายปานใด
ใหญ่แล้วนะนั่นน่ะ
ก็ใหญ่แล้วพี่น้อง
4 นิ้ว
ประมาณไหนแล้วคุณกระต่าย 3-4 นิ้วก็มีแล้วเพิ่นว่า โอ้ ถ้าพูดอ่ะ โอ้ เบิ่งมันขึ้นมากิน
ก็พอดีปิ้งแล้ว
พอดีปิ้ง พอดีนึ่งเฮิ่นนี่ รุ่นนี้พี่น้อง ไปนึ่ง ไปปิ้ง ไปทอด ไปเฮ็ดปลาแดดเดียวจังซี่นะครับ นี่พอดีนะครับ
แม่ แม่จับลูก
บรรยากาศไฟฟ้าพี่น้องนี่ ฮกจักหน่อยหนึ่ง ทำมื้อใดมีโอกาสดีๆ ก็ค่อยสิได้ลงมาทำความสะอาดนะครับ แต่ตอนนี้มันก็บ่ค่อยมีหญ้าดอก เพราะว่ามันบ่มีฝนแล้วครับนี่ บรรยากาศในสระนะครับ เป็นสระสองพักพี่น้องครับ วันนี้เป็นสามพัก ลงไปลุ่มอีกก็จะมีพักหนึ่งครับ ถือว่านะครับ นี่แหละ มันเขาปล่อยสามันก็สิใหญ่บ่ทันนะครับ น้ำสิบกนี้จากก่อนนะครับ เป็นไงคุณกระต่าย ต้นไม้เฮา
ต้นไม้ก็งาม
ยังอยู่ดีนะครับ ไม่เป็นไรครับเนี่ย มันป่าพี่น้อง
ผ่านการน้ำท่วมมาได้ขนาดนี้แล้ว แสดงว่ารอด
ผ่านการน้ำท่วมมา ไม่บ่ตายเนาะ นะครับ บ่ตายพี่น้อง ก็ถือว่า
แม่จับ แม่จับ
เราผ่านวิกฤตมาแล้วว่าซั่นนะครับ นี่ ป่าเฮาก็ล้อมไว้นะครับ ช่วงน้ำท่วมนะครับ สงสัยปีหน้ายังได้ใส่เป็นป่าธรรมชาติอยู่ครับ เพราะว่าสิมาทำการปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผลต่างๆ นะครับ เดี๋ยวกำลังจัดสรรว่าสิมีต้นหยังมาลงแหน่นะครับ เรื่องเดินนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าสิจัดสรรเดินหม่องใดปลูกอีหยังนะครับ อยู่แถวใดนะครับ สิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ชมป่าจักหน่อยพี่น้องครับ บ่ได้ลงมา สลับกันลงมาล่ะพี่น้องนะครับ ลางเทื่อพ่อเพิ่นก็มา ลางเทื่อแม่เพิ่นก็มา ลางเทื่อคุณกระต่ายก็มา ลางเทื่อบิ๊กแคนก็มาครับ แล้วแต่มื้อว่าง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีครับ เป็นฤกษ์งามยามดีว่าซั่นไป <laughs> ได้ลงมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน <laughs> นะครับ เอา สิพากันไปเบิ่งต้นยางนาเพิ่นเนาะ คุณกระต่ายนะครับ ให้ลูกสาวไปเดินทางเป็นไกด์
ย่างก่อนเลย
เอามาที่ไทยเพิ่นเบิ่ง มา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง จ้ำ <laughs> โอ้ย ลูกสาวกันพี่น้อง เอาครับ นี่พามาเบิ่งเท่านี้ คอกไก่ฮ้างเฮาก็อยู่พุ้นล่ะพี่น้อง เอาขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เสียดายตอนที่เอาไก่มาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นยางนาพี่น้องครับ ยางนาก็สวยนะครับ นี่ นี่สวยๆครับ บ่ตายเด้อครับพี่น้อง นี่ ไม่ตายสักต้นหนึ่งก็ไม่ตายนะครับ นี่ ก็บ่ตายนะครับ ถอดยอดถอดหยังปกตินะครับ ต้นอันนี้น่าจะทนทานนะครับ ดีอยู่นะครับ นี่นะครับ โคกหนองนาของเรา นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ที่นะครับ เดี๋ยวพายางมาเบิ่งต้นยางนาก่อน กำลังงาม กำลังสวยงามเลยนะครับ ก็บ่ตายบ่หยังครับ น้องเจอดิน น้องเจอดินเห็นต้นยางนาไหมลูก ยางนา ครับ เพิ่นนั่นก็บ่ตายพี่น้อง นี่กำลังถอดยอดนะครับ ฟางพวกนี้ว่าเที่ยวขึ้นไปเทิง แม่เราว่าเอาไว้หั่นล่ะ บ่ต้องเอาขึ้นมาดอกว่าซั่นนะครับ ย้านเฟื่อยว่าซั่น เอาถิ่มไปท่งนานะครับ นี่ นี่แหละพี่น้อง เฮาก็สิมาจัดสรรนะครับ เดินตรงข้างหน้านี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ พามาเบิ่งครับ ก็ได้มาจัดสรรนะครับว่า นะครับ ว่าจะทำการนะครับ โอ้ บักกล้วยกำลังเกิดตัวนี้ครับ นี่ปีกล้วยพอดีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เดินตรงนี้ ยาวไปนี่พี่น้องนี่นะครับ เราจะจัดสรรว่านะครับ เฮาสิปลูกอิหยังใดนะครับ นี่ระหว่างเขตแดนนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ จะยาวไปแบบนี้นะครับ นี่ นู่นนะครับ ยาวไปถึงสุดทางเข้าแล้วก็อ้อมมาทางนี้นะครับ นี่แหละนะครับ ที่ว่าสิมานะครับ ทำการเปลี่ยนจากการที่สิปลูกข้าวสิบ่ปลูกแล้วนะครับ เพราะว่าปลูกข้าวนี่มันบ่ได้ปานใดนะครับ เพราะเทื่อน้ำมาท่วมก็คือเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ไปใกล้ลูก ย่านงูเลยลูกอยู่นะครับ กะสีนะครับ ทำการแบ่งนะครับ เห็นบ่ ข้างหน้ามันก็จะคั่นกันแค่หน้าสองแค่หน้าพี่น้องนี่นะครับ เขตที่แดนก็จะมีนะครับ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นของอาที่เพิ่นไถไว้นะครับนี่นะ ของเฮาก็สิอยู่ประมาณจังซี่นะครับ เป็นยาวออกไปพุ้นนะครับนี่ เป็นยาวไปแบบนี้นะครับ นี่ละนะครับ สองไฮ่ยาวนี่นะครับ ที่ติดกับคลองสายไกลที่เฮาขุดไปแล้วนะครับ นะครับ เฮาก็สิแบ่งปลูกนะครับ คิดว่านะครับ จะจัดเป็นสัดเป็นส่วนพี่น้องนะครับ สิจัดเป็นสัดเป็นส่วนปลูกนะครับ เพื่อว่า นะครับ เฮาสิได้ปลูกผลไม้หรือว่าพืชหลายๆ อย่างนะครับ นี่ว่าสิเป็น ว่าสิไผ่นะครับ ไผ่หวานนะครับ ที่นั้นจะไปขอแบ่งกับแม่ครูเพิ่นมานะครับ ว่าจะมาปลูกนะครับ อีกโซนหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะอาจจะเป็นต้นไม้อิหยังสักอย่างหนึ่งอะครับ ที่เฮาสามารถกินผลได้นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะแบ่งปลูกยางนาพี่น้องครับนะครับ เพื่อให้มันแบบผสมผสานกันครับผมนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ เพื่อว่ายามน้ำมาหยังมามันก็สิบ่ตายนะครับ คันเฮาปลูกข้าวนี่เฮาก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง คือตามที่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ มันก็สิบ่ค่อยได้ปานใดนะครับ นี่บรรยากาศก็ดีๆ ครับ ท่งนาเนาะพี่น้องนะครับ เอาเก็บบรรยากาศนะครับ มาฝากคือเก่านะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งปลา ก็เฮาก็ยังอยู่ครับนี่ ถือว่าไม่เป็นไรครับ ได้เท่าใดก็เอาพี่น้องนี่ ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาบูรณะช่วงนี้นะครับ ก็สิมาได้ทำความสะอาดนั่นแหละครับ มีเวลานะครับ แล้วก็ก่อนหน้าฝนนะครับ วันที่เข้าหน้าฝนนะครับ ค่อยสิได้มาทำการไถปลูกนะครับ เพราะว่าเขาจะปลูกต้นไม้แต่หน้าฝนเนาะ มันก็สิติดไวนะครับ แล้วก็มีน้ำมีหยังตลอด ช่วงนี้มันแล้งนะครับ มีแต่คุยกับเจ้าของรถ คุยกับอาไว้เพิ่นไถนา ให้เพิ่นมาปรับพื้นที่ให้นะครับ นี่ ก็สิเพิ่นมาปรับพื้นที่ให้นะครับ นี่ สำหรับทางเข้าทางออกก็สิเส้นนี้ครับ นี่นะครับ ทางลุ่ม เส้นลุ่มเฮาก็จะปลูกนะครับ เดี๋ยวกำลังไปแบ่งจัดสรรอยู่ครับว่า มันจะปลูกต้นไม้หยังได้นะครับ มันจะปลูกผลไม้หยังที่เฮาสิสามารถนะครับ ทำเป็นการเกษตรผสมผสานครับ นี่ เถียงนาน้อยคอยรักก็อยู่คือเก่าครับ นี่นะครับ มีเปลน้อยมาไว้นอนเล่นยามว่างๆ ครับ ไปคุณกระต่ายครับ ลูกสาวครับพี่น้อง มา
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ชลินจะกลับบ้านแล้วค่ะ <laughs> เอ๊ะ วิ่งตามหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ เก็บบรรยากาศครับ ความสุขยามแลงเขาเอิ้นครับพี่น้อง นี่นะครับ เขาเรียกว่าความสุขนะครับ เวลาที่เฮาได้ลงมานะครับ เบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งธรรมชาติจังซี้ เขาเรียกว่ามันเป็นความสุขที่สร้างขึ้นนะครับ พี่น้อง หาไสก็บ่ได้ นอกจากนะครับ นี่เฮามาเก็บบรรยากาศความรู้สึกแบบนี้นะครับ นี่ หลายๆ คนอยู่เมืองกรุงเมืองไกลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คิดฮอดท่งไฮ่ท่งนาเฮาเป็นจั่งใดเนาะยามนี้ครับ หน้าแล้งนี่นะ น้ำลงนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ นี่ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเฮาก็สินี่นะครับ สวยงามสดชื่นนะครับ พี่น้อง ยามหนาวช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวอยู่นะครับ ก่อนจะเข้าปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็นี่แหละครับ เป็นความสุขของคนบ้านๆ เนาะพี่น้อง เป็นความสุขของคนบ้านเฮานะครับ ที่ผู้ใดที่มีพื้นที่นะครับ พยายามนะครับ รักษา แล้วก็บูรณะ หรือว่าทำให้มัน เพิ่นว่าเฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่นะครับ นี่ เพิ่นว่าความสุขเล็กๆน้อยๆของเราก็นะครับ นี่แหละเกิดจาก จั่งซี้แหละพี่น้องนี่บรรยากาศยามแลงนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งพื้นที่อีกเล็กน้อยนึงพี่น้องครับนี่ จ้า บ๊ายบายพี่ก่อน บ๊ายบาย นะครับนี่ครับพื้นที่นี่ครับที่ว่าสิปลูกนะครับนี่ก็ที่ยาวไปพุ่นครับพุ่น เห็นไหมครับยาวไปสุดตรงที่เอาออกมานะครับ พื้นที่ก็เยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าเรา สามารถปลูกได้ ผสมผสานนะครับนี่ ได้หลายอย่างเลยครับผมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ปรับพื้นที่นะครับ ดูพื้นที่กันอีกทีหนึ่งตอนที่มา ไถนะครับเนี่ยจำแต่สี่เหลี่ยมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป วาดเป็นแผนที่ว่า ตรงนี้เขาปลูกหยังตรงนั้นปลูกหยังนะครับเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับบ๊ายบายพี่ก่อนเร็ว บ๊ายบายนะครับขอบคุณหลายๆครับความสุขความสุขบ้านเราครับน้องเจรินคะ
บ๊ายบาย
น้องเจรินคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะสวยๆกับนักเรียนสวัสดียังไง
ปาก
สวัสดีค่ะส่งจุ๊บด้วย <laughs> คนดีครับขอบคุณหลายๆครับ